งั้นตลอดเวลาที่ผ่านมา นายใช้แกนของคุกกระจกในการรักษาพื้นที่กระจกทั้งหมด5ช่องใช่ไหม ฉันสงสัยว่าทำไมพวกนกฮูกดำถึงไม่สามารถทะลุออกมาได้ ในดินแดนของพวกเขา พวกเขาต้องพยายามเยอะกว่าจะออกมาได้ แต่เมื่อนายเสียสมาธิ นายจะเอาชนะฉันได้ยังไงล่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอก การดูแลห้องกระจก5ห้องไปพร้อมกับสู้กับเซียน มันทำให้สมองของฉันเหนื่อยเกินไปเร็วมาก ฉันทำได้แค่เสียงเท่านั้น ถอนพลังจิตบางส่วนที่ใช้คุมพื้นที่กระจกออกมา แล้วใช้มันขับเคลื่อนแกนกลางของกระจกอย่างเต็มที่
อยากจะพากย์
วันนี้ฉันจะทำให้แกเข้าใจเอง ระหว่างเลเวล 30 กับเลเวล 46 มันต่างกันขนาดไหน แสงแห่งการลงทัณฑ์ โซ่ตรวน
สายฟ้าศักดิ์สิทธิ์โซ่ตรวนแห่งคุกสวรรค์ระดับ S เลเวล 3 ควบคุมสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์เพื่อสร้างคุกและขังศัตรูไว้ในตำแหน่งนั้น
เย้ย ฝ่ามือพระเจ้า บ้าเอ้ย ฉันมาที่นี่เพื่อมาช่วยนาย
ฉันมาที่นี่เพื่อมาช่วยนาย
ฟรอสแวงถอยไป วิญญาณมังกรที่กำลังจะแตกสลาย ยังกล้ามาหาความตายอีกงั้นเหรอ นายเก่งใช้ได้เลย แต่โชคร้ายของนายคือที่ต้องมาเจอกับไพ่เด็ดของฉัน ไม่มีค่าอะไรต่อหน้าฉันหรอกนะ อี บ้าเอ้ย ปกป้องตัวเองไม่ได้เลย นี่ยังจะไปปกป้องคนอื่นอีก นี่มันน่าตลกจริงๆเยอะ เยอะ ตอนนี้แก ไม่คู่ควรที่จะเข้าร่วมกับพวกเราด้วยซ้ำ อีกเยอะ
สายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ท่าทางแห่งการเปิดเผยระดับ S เวล 3 เข้าสู่ท่าทางแห่งการเปิดเผยความต้านทานต่อสถานะผิดปกติเพิ่มขึ้น 60% ความเสียหายจากทักษะสายฟ้าเพิ่มขึ้น 60% ระยะเวลา 15 วินาที
เย้ย มันยังไม่จบหรอกนะ เย้ย ยี่ ยี่เฮ้อเฮ้อ ยี่ ฟังดูรู้สึกว่าตอนนี้เพื่อนของแกกำลังจะตายไปทีละคน ชื่นชมความไร้พลังที่ฝังลึกถึงกระดูกของแกซะ เกิดอะไรขึ้น ความผันผวนของที่แห่งนี้ มีบางอย่างผิดปกติ พลังงานของแกนกระจกคุกกำลังไม่เสถียร เป็นการโจมตีทางจิตที่น่ากลัวจริงๆ จิตวิญญาณของฉันสถานไปหมดแล้ว เป็นสิ่งมีชีวิตเลเวลอย่างต่ำ60ไม่เด้อเป็นไปไม่ได้ช่วงเวลาพลังงานมันยังไม่จบสิ้นงั้นเหรอ มันตื่นได้ยังไงกัน หรือว่าเป็นเพราะพลังงานจากก่อนหน้านี้หรือเปล่า ท่านลอร์ดกรุณาใจเย็นลงก่อน ยังไม่ใช่ตอนนี้ ข้ายังไม่ได้เตรียมเครื่องบูชาให้ท่านเลย กำแพงพื้นที่ของแกนคุกกระจกทนพลังระดับนี้ไม่ไหว อีกเยอะ นี่มันว่าอะไรเนี่ย พื้นที่ได้ถูกปลดปล่อยแล้วเหรอ ยี่จบแล้วเหรอดาบโลหิต หิว ข้าหิว ข้าต้องการอาหาร ต้องการพลังงานอาหาร นี่มัน ผนึกเย็น ทะลุถึงกระดูก อีกยา ช่วยฉันด้วยกัปตัน ฟงเสียน โถย นี่ก็คงต้องเป็นการถูกเลือกโดยเจ้านายถือว่าเป็นบุญวาสนาของเขา เอาเลยครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับมังงะเรื่องนี้เป็นยังไงหรือเปล่าสนุกกันหรือเปล่านะครับสำหรับมังงะเรื่องนี้ใครที่รับชมเรื่องนี้อยู่ใครที่ติดตามเรื่องนี้อยู่ใครที่ชอบเรื่องนี้มากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้พากย์มังงะเรื่องนี้แล้วก็แปลมังงะเรื่องนี้ต่อๆไปนั่นเองนะครับเป็นยังไงบ้างสำหรับตอนนี้ตอนที่106นั่นเอง ผมบอกเลยว่าเดือดจัดๆเลยนะครับ ยังไงมันก็สู้ไม่ได้จริงๆนั่นเองนะครับโอ้โหเลเวลมันต่างกันมากเลยนะครับพระเอกเรา30ป่ะอันนี้46นะ ต่างกันจริงๆนะครับก็แต่ว่าการต่อสู้เหมือนจะยืดเยื้อไปสักพักหนึ่งนะแต่ว่าเหมือนจะมีปีศาจที่โดนคุกกระจกนี้ขังไว้จะตื่นขึ้นมานั่นเองนะครับก็รู้สึกเหมือนว่าจะเดือดกันอีกเช่นเคยเลยนะครับมาดูกันในตอนต่อไปว่าพระเอกเราจะสามารถหนีออกไปจากที่นี่หรือว่าจะต่อสู้กับสัตว์ประหลาดนี้ได้หรือเปล่าและยังมีอีกไอ้พวกหอการค้า mermaid นี้อีกนะครับมาดูกันว่าในภายภาคหน้าจะเดือดยังไงต่อนั่นเองนะครับก็ใครที่ชอบมังงะเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันด้วยนะครับว่าสนุกกันหรือเปล่าผมไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนั่นเองนะครับเอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันมากเลยกดไลค์ผมกดไลค์เนี่ยผมพูดกับกดไลค์เยอะๆเลยเนี่ยขอคนละ1ไลค์จริงๆเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองเลยครับเอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันมาเจอกันในคลิปหน้านะผมจะเป็นมังงะเรื่องอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ